จากการแทรกซึมของศัตรู
อันนี้อัดของแท้
และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ
กลางเงียบจังวะ
Man down.
มืดมาแล้ว ตายสองเลยเพื่อน ตายหนึ่ง หนีให้ไกลที่สุดเพื่อน ตกใจ เฮ้ย เสียงมันอยู่กลางเลยวะ
นี่เห็นแวบๆเมื่อกี้
ดูดูวิวไว้ดูวิวไว้
เป้ไม่มีวิวเป้ตายเมื่อกี้
มึงมามืดกูตายเลยนะเนี่ย
มันโยกแล้ว
นี่นี่อยู่ในนี้
เชื่อมเกิดเรา มืดเปล่า
กลัวอยู่ โอ้ยเฮ้ยยิงอย่างเยอะ เหลือเท่าไหร่วะน่ะ ลมป่ะเมื่อกี้ได้ยินปะ
ไม่ลงไม่ลง
ชึกชึกเลยแต่มันไม่ทันมันยิงอะดิ
Man down. Man down.
มาสอง
จอดฮะ ดูไว้ดูไว้
เฮ้ยไอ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 นั่นเจ็บ
โอ้โหชิบหายแล้วกู ไปละไปละ โอ้โห ใครวะ
จะมาโดนนัดสุดท้ายโห อะไรนี่
พี่ยิงรอ ถ้ามันออกมาคือตายแน่ แต่ไม่รู้มันจะคมขนาดนี้ กลางไม่เล่น อุ๊ย เข้ามาแล้ว
Man down. Man down.
กำลังจะบอกเลยกลางมันไม่เล่น
โอ้ย
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
นี่เป็นพี่ พี่ชอบนั่งดูอยู่ไอ้นี่ นั่งดูอยู่มืด พอมืดไฟ พอมืดมันไม่มา พอไฟกระพริบค่อยหันไปดูกลาง มันทันป่าวว่าแบบนั้นอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> เล่นไม่ซื่อวะ
กลางกลาง
Enemy down.
มืดเข้า ตายยังวะ
ตายตัวหนึ่ง
ระวังมาเกิด ระวังมาเกิด เพื่อนดูอยู่นี่วะ เชื่อมเชื่อมสี่เชื่อมสี่ เชื่อมเชื่อมเชื่อมม้าสี่
โอ้โห นึกว่าไอ้นั่นจะยิงไม่โดน อยากเล่น เอฟ เอ็น อ่ะบอกตรงๆเลย
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
ซื้อดิ
ไม่มีตังค์มีอยู่หกพันกำลังเก็บตังค์ซื้อเนี่ย ว่าจะเติมสักเก้า สักร้อยหนึ่งเติมซื้อของ หรือไม่ก็ซื้อบิ๊กบูมมาลุ้น
เติมเก้าสิบวันพฤหัสดีกว่าพี่ว่าโอเคเอ้ยไม่ทันแล้วนี่หว่า
ไม่ทันแล้วรอโปรโมชั่นอยู่เนี่ย กะแบบว่าเติมห้าสิบเก้าสิบร้อยร้อยห้าสิบสามร้อยอะไรประมาณเนี้ยเป็นของโปรโมชั่นของมันอะ
เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
แบบเติมมาของด้วยไง แต่ไม่แน่ก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็จะเติมสองร้อยห้าสิบซื้อของ
ทีมของคุณพ่าย
ซื้อของแต่งตัว
เพื่อดันกลางอ่ะ
Enemy down.
โอ้หลายตัวโพดเว้ย
อะไรนะตายหมดเลย
หลายโพดเว้ย
หลายคน
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
หลายเยอะเยอะเกินไปเออ หลายทาง ไอ้นี่ปิงกว่าวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Man down. Man down.
เฮ้ยเชื่อม
โทษครับโทษครับ
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
เอาไปด่าเขาอีก
ทีมของคุณพ่ายแพ้ ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
ไม่มีใครกันมาเลย เดี๋ยวแสงกันมาจังหวะแรกเนี่ย
Man down. Man down.
ไม่น่าเก๊กมือเลยวะ เจอมันเยอะจัด ชนะแล้วตานี้ เฮ้ยสวยดีว่ะ
มาเฝ้าสามตัว
เอ็ม สี่ ที่หนึ่งเราเล่นสวยดี แต่ลายไม่สวยว่ะสีสวย สีตรงเขียวๆอ่ะยังสวยอ่ะ
เฮ้ยหาลูกศูนย์ไม่เจอ
เฮ้ยทำไมไม่บีบคนละทาง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ๋อเฮียนี่เหลือสามสี่
เออไอโฟนนี่เป้ก็มีอยู่นะอยากเอามาเล่นบ้าง
อะไรนะ
เอ็ม โฟ ไอที่หนึ่งเงินเราเด้งเล่นเป้ก็มี
Affirmative.
มันสวยดี
อ่า
โอ้ยติดอีก
มาตัวเดียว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 
Enemy down.
มืดมืดมี มืดมี เปิดได้เพื่อนไม่ได้สักตัวได้แต่ซาก
โอ้ย
เผลอๆไม่ได้ซากเลยไม่ได้ดู แสงกลางน่าจะออก เฮ้ยแสงแสงเป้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 แสงพี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down.
เฮ้ย
Man down.
มีคนดูแล้ว เป้เป้เล่นกลหรือสไนอะ
คน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ควันกระแสงดักไปควันกระแสงดักมากันปะ มาแม่งเล่นง่ายละ
เอาดิ
เฮ้ยไม่ทันละ
Down.
เพื่อนไม่เข้าอ่ะ
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
เกิดเราตัวหนึ่ง เกิด ซากซากซาก
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก่อนจะสายไป จะเปลี่ยนแปลง
Down.
ตอนนี้ไม่ถ้าไม่เปิดนี่มีใครมาจริงๆนะเนี่ย
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down.
<laughs> ไม่ตายอีบอ โหซากจัดอะ
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
พกนัดเดียวอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พกอะไรวะเป้
บาเลต้าแหละ
ถาวรเหรอ
ใช่
ใครปาเบิร์ดไอสัตว์
บุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
ไอ้ชี้ไม่ออกมามึงหาย ซากมาก
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
แม่งทวงที่หนึ่งเว้ยเป้ทำไงดีวะ
ได้รับชัยชนะ
ที่
โอ้แสงแสงทำควยอะไรวะ
Man down. Man down.
ที่ยิงแต่ละช็อตมีแต่ เอ พี
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
กูไม่ได้ยิงเว้ย นั่นไงกูไม่ได้ยิง ขวา
พ่ายแพ้
มันไปยิงเรียกอะ
มันมันยิงเล่นมันไปยิงเล่นฝั่งนู้นไม่เห็นตัวแล้วมันก้มหัวเนียนอยู่ทางขวาไงมันวิ่งซ้าย
ห้าสิบเมตรตัวตาลวนิดา
Down.
หิวตานี้หิว
ปืนมึงมีไหมไอ้ฮา
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Enemy down.
มาไวมาไว อุ้ยแสงใครวะไอสัตว์
แสงเพื่อนแสงเพื่อนแสงเพื่อน เพื่อนตาย มาหลังว่ะ
ไปรอบห้องแล้ว
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ว่าวตอนนี้ยิงว่าว ได้ เอ พี อีก
ซาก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 ตัว
ระเบิดใครอีกอะ
ดาวเหลืองดาวเหลืองซากดาวเหลืองซาก
โอ้โห เอ พี ทุกตาเลยมั้งเนี่ย
โอ้ย อ้าวตัวนี้ตัวนั้นซากกูไม่ได้เหรออ๋อตัวยูซี่
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
เฮ้ยเป้ขึ้นมาที่สองอีกแล้วว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้
ดูซากพี่
สิบ <laughs> ไปเล่นสไนด์เฉยหรอก
เออจริงด้วยว่ะ
ไอ ไอไอซองดอกเหลืองหรือเปล่าไม่ใช่ไอตัวไหนวะ ไอที่กูซาก
Man down. Man down.
ตายตาย
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แสงอ่ะ
Man down. Man down.
หูแสงอีกแล้วใครวะเพื่อนอีกแล้วมั้งเนี่ย เปลี่ยนลูกอยู่เพื่อนเอาหน่อย
จะกลก็คงไม่ทัน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
จะกลก็คงไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมันวะ
โอ้ยยิงไปคนละยี่สิบกูตัว
ดูดิถ้าถ้ารวมซ่ากับสามสิบสามอ่ะ